อย่าลืมกดแรงๆ ไลค์ Subscribe และก็กระดิ่งให้ทางช่อง YouTube ของ bitdroid ด้วยนะครับผม และถ้าชอบสามารถกดปุ่ม Thanks หรือขอบคุณ หรือมาร่วมกวนสมาชิกกับทาง bitdroid ได้นะครับ โดยรายละเอียดจะอยู่ใต้ description เลยนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวบิทดอยทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนแล้วนะครับซึ่งเป็นเดือนที่ไม่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยจากทางเฟดนะครับผมและการปรับอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้เนาะยังไงก็ตามนะครับในสัปดาห์นี้นะครับผมจะมีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญกับทางสหรัฐอเมริกาที่อาจจะส่งผลให้ตลาดคริปโตของเราเนี่ยเกิดความผันผวนได้นะครับผมเริ่มที่วันอังคารนะครับจะมีรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาในวันพรุ่งนี้มีการเหวี่ยงขึ้นลงเล็กน้อยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความ สำคัญอะไรมากมายถึงขนาดที่จะต้องไปติดตามมากขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจจะอยู่ในวันพฤหัสที่ 27 เมษายนที่จะถึงนี้เพราะจะมีการประกาศตัวเลข GDP ของทางสหรัฐอเมริกาในไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมาแต่ค่าที่ถูกประกาศตรงนี้จะเป็นเพียงแค่ค่าโปรเจกต์เท่านั้นเพราะว่าโดยปกติแล้วค่า GDP จะรายงานเป็นไตรมาสต่อไตรมาสเนาะเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงๆเนี่ยจะถูกรายงานในเดือนสุดท้ายของแต่ละไตรมาสซึ่งครั้งที่แล้วก็จะเป็นเดือนมีนาคมครั้งนี้ก็จะเป็นเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับถึงยังไงก็ตามถึงจะเป็นตัวเลขของการคาดการณ์หรือการโปรเจกต์เนี่ย แต่ปรากฏว่าในรอบนี้นะครับตัวเลข GDP ที่มีการถูกคาดการณ์เนี่ยปรากฏว่าเขามองว่าจากไตรมาสที่1เนี่ยจะโตเป็นแค่ 2% เท่านั้นทั้งที่ไตรมาสที่แล้วโตถึง 2.6% เพราะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าการเติบโตของดัชนี GDP ตรงนี้มันเติบโตในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆและกำลังเข้าใกล้สู่ศูนย์นะครับถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกายังมีภาพการเติบโตของเศรษฐกิจที่ลดลงเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในอีกไม่นานนะครับอีกไม่กี่ไตรมาสเนี่ยถ้าภาพยังคงอย่างนี้อยู่นะสุดท้ายแล้วมันจะกลับไปเหลือศูนย์หรือติดลบซึ่งจะกลายเป็นสภาวะที่เริ่มต้นของการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงยิ่ง GDP เติบโตน้อยในอัตราที่น้อยลง ความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ recession นะครับผมหรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเนาะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ดังนั้นก็เลยอยากให้จับตามองตัวเลขในวันพฤหัสนี้เวลาทุ่มครึ่งไว้ให้ดีเพราะว่าน่าจะมีผลกระทบค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวและนอกจากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับมันยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเฟดที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเนาะถ้าเฟดเห็นตัวเลข GDP ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นผลดีเพราะการที่ตัวเลข GDP ยิ่งเติบโตในอัตราที่ลดลงมากเท่าไหร่เฟดก็จะยิ่ง มีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่ลดลงเท่านั้นเพราะว่ายิ่งเศรษฐกิจย่ำแย่เขายิ่งจะไม่ค่อยกล้าที่จะไปขึ้นดอกเบี้ยเพื่อมาซ้ำเติมกับความแย่ของเศรษฐกิจก็คือโดยปกติแล้วการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจแย่ลงนะครับผมมันเป็นผลแบบสะท้อนเป็นผลที่เหมือนกับว่าที่เกิดขึ้นจากการพยายามแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อแต่ว่าปรากฏว่ามันก็จะมากระทบกับระบบเศรษฐกิจโดยตรงไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแลกกันแต่การแลกตรงนี้เฟดจะมองว่าคุ้มหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นวันศุกร์ครับอันนี้ก็สำคัญตัวเลข PCE Price Index นะครับผมหรือดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะครับคืออันนี้มันจะเป็นตัวแทนของเงินเฟ้อที่เฟดใช้ในการกำหนดนโยบายอัตราดอกเบี้ยของแต่ละเดือนนะก็ถ้าตัวเลขตัวนี้มันแบบเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเฟดก็อาจจะพิจารณาละว่าควรจะขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นตามหรือเปล่าในปัจจุบันนะครับผมปรากฏว่าตัวเลขตรงนี้ที่มีการคาดการณ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะคาดการณ์เท่าครั้งที่แล้วหรือก็คือไม่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาคาดการณ์ว่าไม่ลดลงเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะเพราะอะไรเพราะเมื่อกี้เรากำลังพูดถึง GDP ที่ลดลง แต่ปรากฏว่าเงินเฟ้อกลับเท่าเดิม อ่ะพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับมันแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของนโยบายทางการเงินของทางเฟดเนี่ยที่ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ถูกไหมครับเพราะว่าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอย่าลืมเราขึ้นเพื่อลดอัตราเงินเฟ้อแต่ปรากฏว่าขึ้นแล้วมันถูกคาดการณ์ว่าจะไม่ลง ก็แปลว่าไม่ดีแล้วแถมยังถูกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะแย่ลงด้วยก็กลายเป็นว่านโยบายการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะไร้ค่าถูกไหมครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับผม ถ้าตัวเลขมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็คือยังคงเดิมหรือแม้แต่อาจจะออกมาสูงขึ้น และ GDP ลดลงอย่างนี้ในมุมมองของแอดคือตลาดจะต้องลงต่อจะตอบรับในทิศทางลบแต่ในขณะที่ถ้าเกิดตัวเลขออกมาอาจจะต่ำกว่าคาดและ GDP ออกมาก็อะไรประมาณนี้แอดมองว่าตลาดอาจจะตอบรับทางบวกเพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะการที่ GDP ลง มันเป็นผลเสียกับค่าเงินดอลลาร์หรือ DXY ดัชนีค่าเงินดอลลาร์หรือก็คือถ้าเกิดออกมาเติบโตในอัตราที่ลดลงหรือแม้แต่ออกมาต่ำกว่าคาด DXY จะลงซึ่งโดยปกติแล้ว DXY ลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในอดีต bitcoin หรือคริปโตเนี่ยก็มักจะขึ้นสวนถูกไหมครับแต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบใกล้เคียงกันมากขนาดนั้นละคือไม่ใช่ว่า DXY ลงแล้ว BTC ต้องขึ้นไม่ใช่แบบนั้นละตอนนี้ ตัว Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นตามทิศทางที่แยกออกมาจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเลยก็คือไม่ค่อยวิ่งตามค่าเงินดอลลาร์สักเท่าไหร่ ส่วนมากจะวิ่งตามทางหุ้นจีนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้จับประเด็นตรงนี้เอาไว้ด้วยเนาะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าตัวเลข GDP หรือ PCE จะออกมายังไงก็ตาม Bitcoin อาจจะไม่ได้วิ่งตามปัจจัยพวกนี้ก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเป็นไปได้เนาะเพราะว่าจากการดูค่าความสัมพันธ์หรือคือค่า correlation แล้วเนี่ย Bitcoin ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งตามสหรัฐอเมริกาสักเท่าไหร่แต่วิ่งตามจีนเสียมากกว่านะครับผมแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่า ค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลงแปลว่าค่าเงินหยวนมันจะแข็งค่าขึ้นถูกไหมครับ โดยปกตินะถ้าเทียบกันแบบอย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าเราสมมติ fix ค่าใดค่าหนึ่งเรา fix ค่าเงินหยวนเอาไว้ถ้าเกิดว่าค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลงเนี่ยแล้วค่าเงินหยวนมันอยู่กับที่เนี่ยโดยปกติแล้วก็คือมูลค่าของค่าเงินหยวนมันก็จะดูสูงขึ้นเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ถูกไหมครับเอาหลักการแค่นี้เลยง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าค่าเงินหยวนมันแข็งค่าขึ้นเนี่ยก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะส่งผลที่ไม่ดีกับราคาบิทคอยน์ไปด้วยก็ได้ในรอบนี้ถูกไหมครับเพราะว่าบิทคอยน์มันจะวิ่งตามตลาดหุ้นจีนซึ่งถ้าเกิดค่าเงินหยวนมันแข็งค่ามันอาจจะไม่ค่อยดีกับตลาดหุ้นของจีนเท่าไหร่อารมณ์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือประเด็นที่อยากจะสรุปว่าเรากำลังจะเจอกันในสัปดาห์นี้นั่นแหละเนาะทีนี้เราจะมุ่งไปดูทางเทคนิคกันต่อนะครับผม ตอนนี้สำหรับทางเทคนิคนะครับเราจะมาพูดถึงภาพระยะยาวและภาพใหญ่โดยการพยายามดูล่วงหน้าไปประมาณ 1-2 เดือนว่าทิศทางของ Bitcoin จะเป็นยังไงนะครับโดย indicator ที่เราใช้นะครับผมก็จะเป็นตัว Gaussian Channel เหมือนเดิมเนาะเราก็จะใช้ Fibonacci Retracement รวมถึง RSI นะครับใช้ 3 ตัวนี้เนาะ Time Frame ที่ใช้คือ Time Frame Weekly ครับที่หยิบพวกนี้นำมาใช้เนี่ยก็เพราะว่าหลังจากพยายามไปนั่งไล่ดูอะไรเงี้ยเราก็พบว่ามันมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างที่กำลังบ่งบอกเราอยู่ในปัจจุบันนะครับผมสำหรับคนที่มองว่าระยะสั้นเนี่ยราคา Bitcoin อาจจะต้องร่วงลงไปก่อนก็ใช่ครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่อันนี้คือเราพูดถึงภาพระยะยาวเราจะไม่ดูระยะสั้นกันนะครับผมเพราะว่า เราไม่ได้ต้องการที่จะมานั่งเทรดรายวันนะพอจะเข้าใจใช่ไหมครับคือเรามองภาพแบบกว้างๆเพื่อให้เห็นแนวโน้มว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยบิตคอยน์มันจะมีอารมณ์เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งจากภาพนะครับผม เขาบอกไว้ก่อนเลยนะคนที่จะ ดูระยะสั้นเนี่ยไม่ต้องมาดูคลิปนี้นะครับผ่านไปได้เลยเนาะเพราะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันจะย่อลงต่อนะครับในระยะสั้นๆซึ่งจะย่อก็ย่อครับก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็แต่อันนี้เราพูดถึงระยะยาวเน้นอีกทีนะครับเพราะว่ารำคาญเหลือเกินกับคอมเมนต์พวกนี้นะครับอ่ะโอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะบน Time Frame Weekly เนี่ยถ้าเราลองดูที่ Gaussian Channel นะครับสิ่งที่เราพบในปัจจุบันคือที่วงกลมสีขาวตรงนี้ ราคา Bitcoin เนี่ยมีการขึ้นไปนะครับ เกือบชนขอบบนของ Gaussian Channel บน Time Frame Weekly ถ้าตามเทคนิคเนี่ยก็คือมันก็คือชนแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันมีแรงขายเยอะไปนิดนึงนะครับทำให้มันไปไม่ถึงไปไม่แบบว่าไปแตะพอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยหลักแล้วเนี่ยก็คือไปทดสอบแล้วนะครับ การทดสอบตรงนี้แปลว่า Bitcoin ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านของ Gaussian Channel บน Time Frame Weekly ได้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพในตอนนี้เนี่ยถ้านำไปเปรียบเทียบกับในอดีตอ่ะมันจะได้คล้ายๆกับช่วงประมาณแถวๆนี้ครับ นี่นะ เห็นไหมครับ ชนแล้วไม่ผ่านเนาะประมาณนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือผ่านแล้วแล้วค่อยลงมาดู test นะครับ เรามองว่าภาพเป็นเหมือนตรงนี้นะครับ หรือแม้แต่ cycle นี้เราก็มองว่าภาพคือเหมือนตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ต้องเป็นตรงนี้ โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามองว่าไม่ใช่ตรงนี้ ก็แปลว่าการที่รอบนี้ Bitcoin ลงมาเนี่ย มันจะลงมาทดสอบสิ่งเดียวกันกับภาพในอดีตก็คือเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel Weekly ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือขึ้นไปชนแล้วลงมาทดสอบเห็นไหมครับ นี่คือขึ้นไปชนแล้วลงมาทดสอบเห็นไหมครับ เนี่ยปุ๊บทดสอบ เนี่ยแหละครับคือเป้าหมายของเราเนาะ เพราะฉะนั้นคร่าวๆ เรามองว่า Bitcoin ยังลงได้อีกในระยะสั้นนะครับ ซึ่งการลงได้อีกตรงนี้อาจจะลงลึกไปที่ 26,200 อะไรอย่างนี้ เพราะเป็นเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel พอดีในสัปดาห์นี้ พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับ โอเคเนาะ ทีนี้ นอกเหนือจากนั้น พอเรามองว่ามันจะลงไป test ที่เส้นกึ่งกลางแล้ว ถัดไปจะเกิดอะไรขึ้นต่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อก็คือ มันจะดีดครั้งนี้ จนราคาเนี่ยพุ่งทะลุขอบบนของ Gaussian Channel ขึ้นไปได้นะครับคำถามถัดมาก็คือ แล้วมันจะพุ่งไปถึงขนาดไหน แล้วมันจะพุ่งไปถึงขนาดไหน จากกราฟนะครับผมแอดลองดูข้อมูลในอดีตแล้ว สิ่งที่เราพบก็คือ เราจะลากอย่างนี้ครับ เส้นสีแดงนะ เราจะลากจากจุดข้างบนตรงนี้ หรือลากจากจุดข้างล่างที่เป็นราคาต่ำสุดตรงนี้ที่เป็นการเริ่มรอบใหม่เนี่ย ขึ้นไปหาราคาที่ขึ้นไปทดสอบ Gaussian Channel เป็นครั้งแรก อ่ะ อย่างนี้นะ และเราติ๊กตัว Fibo ตรงนี้ให้เหลือแค่ 1.272 เราจะได้เป้าหมายของการขึ้นสูงสุดก่อนที่จะเกิด dip ลงมาของรอบวงกลมสีเหลืองอย่างนี้ ก็แปลว่าหลังจากนี้หลังจากมันลงไปทดสอบเส้นกึ่งกลางแล้ว เรามีมุมมองตามสมมติฐานนี้ว่า Bitcoin จะพุ่งไปที่ 1.272 ของ Fibonacci Retracement ตรงนี้นะครับ ซึ่งถูกพิสูจน์แล้วจาก2 cycle ที่ผ่านมาว่ามันเป็นเช่นนั้น นี่นะครับ ขึ้นไปชนปุ๊บ retest ปุ๊บ ขึ้นไปใกล้ๆ 1.272 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปัจจุบันเราลากเหมือนกันก็คือเอาจากจุดนี้จุดต่ำสุดเห็นไหมครับ รอบใหม่ตรงนี้ ลากขึ้นไปถึงจุดที่เราคิดว่ามันทดสอบแล้วคือตรงนี้ ปรากฏว่าเป้าคือแถวๆ37,520 ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาเลขกลมๆก็คือ Bitcoin รอบนี้ถ้าลงไป test เส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel เสร็จเมื่อไหร่อาจจะเป็นภายในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า เมื่อนั้นเรามีมุมมองว่า Bitcoin จะขึ้นไปแตะ 37,000 AX โดยประมาณนะครับผมประมาณนี้นะครับคือมุมมองของแอดในตอนนี้โดยการใช้สมมุติฐานเกี่ยวกับเรื่อง Gaussian Channel ตรงนี้นั่นเองนะครับทีนี้เพื่อเพิ่มนะครับว่าเอาแล้วพอมันขึ้นไปมันจะมี retest ต่อนี่มันจะลงมาถึงขนาดไหน ถ้าเอาแบบคร่าวๆก็คือให้เราดูขอบบนตรงนี้ของ Gaussian Channel นะครับจะเป็นแนวรับของการลงกลับมา retest เนาะ เห็นไหมครับประมาณนี้ แต่ว่าถ้าจะเอาเสริมเพิ่มเติมความแข็งแกร่งเข้าไปอีกเนี่ยให้เรานะครับผมลาก Fibo เพิ่มจากจุดสูงสุดที่มันขึ้นไปแตะครับ ลงมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้ เราจะได้ 786 กับ 618 มา 786 คือ best case scenario ของการย่อลงมาและดีดกลับ 618 คือ worst case scenario ของการย่อลงมาและดีดกลับ เพราะฉะนั้นแต่ละรอบแอดจะมองว่ามีโอกาส 2 เป้าด้วยกันนะครับ ก็คืออาจจะย่อลงมาแค่ 786 แล้วขึ้น หรืออาจจะย่อลงมาถึงลึกถึงขนาด 618 แล้วค่อยขึ้น รอบนี้ถ้าย่อลงมาจากจุดที่เรามองเป้าหมายคือสมมุติ 37,000 เรามองว่าอาจจะมีการย่อกลับลงมาที่ 31,000 30,900 อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยดีด หรือแย่จริงๆ อาจจะลงมาถึง 26,700 เหรียญแถวนี้แล้วค่อยดีดนะครับ อันนี้ก็คือภาพของการขึ้นชนแนวต้านและย่อแล้วไปต่อนะครับ เพื่อเข้าสู่กระทิงใหญ่ ประมาณนี้นะครับ คือทฤษฎีและสมมติฐานที่เรามองเอาไว้ ซึ่งไม่ได้จะใช้เวลาภายในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า แต่อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนในการ move ตรงนี้นะครับผมก็คือจบประมาณเดือนมิถุนาหรืออาจจะเลื่อนไปถึงกรกฎาอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูภาพกว้างๆตรงนี้ไว้ว่าเออตอนนี้แอดมีมุมมองอย่างนี้จริงๆ แต่ในระยะสั้นแอดไม่ได้บอกเลยนะครับว่ามันจะไม่ลงต่อ เพราะเราก็มองว่ามันจะลงต่อเห็นไหมครับ ในเมื่อมันยังลงไม่ถึงเส้นกึ่งกลางของ Gaussian Channel เลย เราก็เลยมองว่า 26,000 เป็นไปได้นะ หรืออาจจะมีไส้ลงมาต่ำกว่าถึง 24,000 ถึง 25,000 ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ แต่หลักๆแล้วคือเรามองว่าพอมันลงมาถึงเส้นกึ่งกลางมันปิดแท่งเหนือเส้นกึ่งกลางอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นไปที่เป้าหมายที่เรามองเอาไว้นั่นเอง และเพื่อสนับสนุนทฤษฎีนี้เราเลยนำ indicator RSI เข้ามาเป็นส่วนในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกนะครับ RSI ในแต่ละรอบที่มีการ test มีการย่อ มีการ test มีการย่อตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบคือมันเป็น rising wedge นะครับเพื่อนๆ rising wedge เนี่ย มันจะพา RSI weekly วิ่งจนไปถึงโซน overbought หรือก็คือ RSI สูงกว่า 70 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบนี้เดือนปี 2020 เดือนสิงหาหรือรอบนี้เดือนพฤศจิกายนปี 2015 นะครับ ทั้ง 2 รอบเป็น rising wedge ทั้งคู่และพาขึ้นไปจน overbought สุดท้ายจุดที่จะลงมา retest ที่แนวรับเนี่ย คือจุดที่ RSI นะครับ จะ confirm bearish pattern ของ RSI ด้วยการหลุดแนวรับของ rising wedge ลงมาด้านล่างเห็นไหมครับ และลงมา retest ที่ค่า RSI แถวแถว 54.2 โดยประมาณนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเหมือนกันทั้ง2 cycle เลยเห็นไหมครับ ลงมา retest ปุ๊บ นี่คือจุดสุดๆ ของมันละคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ RSI เนี่ย เกิดการหลุด rising wedge ลงมาด้านล่าง confirm bearish pattern และลงมาจนถึง 54.2 เราจะมองว่าเป็นจุดสิ้นสุดของ dip จากตรง high อะลงกลับลงมาที่แนวรับ และจะเป็นแนวรับที่เป็นราคาดีที่สุดที่เราจะรับ Bitcoin รอบสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นให้เล็งเอาไว้ ปัจจุบัน Bitcoin ยังคง sideway อยู่ในกรอบของ Rising Wedge อยู่ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย ดังนั้นตอนนี้แอดคาดหวังอะไร ถ้าเกิดอดีตซ้ำรอยแอดคาดหวังว่า RSI ในสัปดาห์นี้จะมีการพลิกกลับนะครับไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมอ่ะให้มันวิ่งจน overbought ขึ้นไปตรงนี้ครับ ซึ่งเป้าคือ 37,500 ตรงนี้ หลังจากนั้นถึงจะโดนทิ้งอย่างรุนแรงจนเกิด bearish pattern ด้วยการ confirm นะครับผมหลุด rising wedge ลงไปด้านล่าง ทีนี้แหละ RSI จะย่อกลับลงมาที่ 54.2 ซึ่งเราก็มองเป้าไว้อาจจะเป็น 39,030 หรือ 26,700 อะไรอย่างนี้ และเมื่อถึงจุดนั้น RSI จะดีดกลับ อันนี้คือภาพของสมมติฐานบนทฤษฎีอันนี้ทั้งหมด ขอเน้นย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงหนึ่งในสมมติฐานและทฤษฎีที่แอดเล็งเห็นเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่แอดพูดต่อไปนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตได้ มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นครับ แต่ว่าอันนี้คือเรามองเห็นภาพแบบนี้ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต 2 ครั้งด้วยกัน เราก็เลยมองว่าก็ไม่แน่ว่าความเป็นไปได้ในรอบนี้ มันก็อาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบรู้สึกอคติว่าเฮ้ยมาพูดอะไรวะแม่งยังไม่ทันย่อเลย ผมกำลังตั้งรออยู่ที่ 18,000มันจะไม่ลงมาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งอคติอย่างนั้น มันมีความเป็นไปได้ทั้งหมด เพียงแต่ว่าตามทฤษฎีตรงนี้แล้วแอดให้มุมมองแบบนี้ แต่แอดไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ 100%นะครับ ก็คืออยากจะให้ดูและศึกษาไว้เป็นหนึ่งในแผนการของเรา ดูไว้เป็นความรู้ว่าเวลาที่แอดพยายามจะเทียบอะไรก็ตาม พยายามจะดูเป้าหมาย พยายามจะวางแผนอะไรก็ตาม เราทำอะไรบ้างนะครับผมอยากจะให้ดู process ตรงนั้นมากกว่าที่จะมานั่งดูว่าเฮ้ยแอดบอกว่าจะไป 37,000ว่ะมันก็ต้องไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเราไม่ได้ทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆมีแนวคิดแบบนั้นนะครับผมมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่จริตที่ถูกต้องของนักลงทุนนะครับที่มานั่งดูเทคนิคของคนอื่น แล้วมานั่งก๊อปเป้าหมาย มานั่งก๊อปนู่นนี่ตาม มันไม่ถูกต้องครับมันก็เหมือนกับแบบเราต้องการที่จะหาเงินน่ะแต่เราไม่ลงแรงทำอะไรเลย อารมณ์ประมาณนั้นพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่พยายามไม่ลงแรงทำอะไรเลย สุดท้ายแล้วเราจะถึงเป้าหมายได้ยังไงเนาะถ้าไม่ฟลุกนะครับโอเค ก็ประมาณนี้และขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับมุมมองของสัปดาห์นี้เนาะและสำหรับคนที่ไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับผมก็กดให้แอดด้วยแล้วกันนะครับผมและใครที่สนใจอยากสมัครเป็นสมาชิกของทาง bitdroid ก็สามารถกดปุ่มจอยได้ที่ข้างล่างเลยนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยกับแอดได้โดยตรงรวมถึงสามารถที่จะเข้ามาดู คอร์สบทเรียนต่างๆ ที่มีทำเอาไว้รวมถึงก็สามารถเข้ามาขอดูได้ว่าเอ้ยวันนี้มุมมองเอาคอยตัวนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ